คนเกาหลีหรือคนมีวีซ่าถ้าเขารับรองใครเข้าประเทศแล้ว แล้วถ้าเกิดคนนั้นเขาไม่กลับนะคะ ก็จะโดนแบ็คลิสต์นะ โทษหนักคือต่อวีซ่าไม่ได้ รับรองใครเข้าประเทศอีกไม่ได้ มีประวัติเสียนะคะ แม้กระทั่งคนเกาหลีเองก็จะโดนขึ้นแบ็คลิสต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเขารับรองใครเข้าประเทศแล้วบุคคลคนนั้นเขาไม่กลับ และมันมีมากกว่านั้นค่ะ โพสต์นี้นะคะมาดามโพสต์ที่แอปฟ้า และมีคนแชร์ออกไปโอ้โหกว่า 200 แชร์นะคะ มีคนมากดไลค์กว่าพันกว่าคนเลยนะคะ แล้วก็มีหลายคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะจริงๆแล้วมาดามได้รับข้อมูลคอมเมนต์นะคะหลังบ้านเนี่ยเยอะในงานปรึกษานะมาดามจะบอกว่าสำหรับคนเกาหลีนะคะเวลาที่เกิดว่าเขารับรองใครเข้าประเทศ แล้วบุคคลคนนั้นเนี่ยไม่กลับนะคะแล้วบุคคลคนนั้นเนี่ยไปถูกจับนะคะพอไปถูกจับปุ๊บนะคะตม.เข้าไปเช็คประวัติค่ะว่าคุณเข้ามาที่ประเทศเกาหลีได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นเคสที่น้องเข้ามาแชร์ที่หน้าเพจเนาะแล้วมาดามก็นะคะ อ่านข้อมูลเก็บไว้นะคะน้องเขาบอกว่ากรณีของเขาเนี่ยโดนมาแล้วเลยค่ะก็คือว่าแฟนเขาเนี่ยไปรับรองคนนะคะให้เข้ามาที่ประเทศเกาหลีนะคะทีนี้คนคนนั้นถูกจับ ผลปรากฏว่าตม.สืบค้นหานะคะจากอดีตประวัติที่คุณเข้ามาเนี่ยใครเป็นคนเชิญเข้ามานะคะทีนี้แฟนของน้องนะคะโดนค่าปรับไปคือเป็นคนเกาหลีนะคะแฟนเนี่ยเป็นคนเกาหลีโดนค่าปรับไป10ล้านวอนนะคะโอ้โห10ล้านวอนณปัจจุบันก็ประมาณ 230,000 บาทไทยนะคะและถ้าเกิดว่าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับนะ ก็จะนะคะติดคุกชาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของมาดามจากประสบการณ์จริงของน้องเขาเนาะแต่เอาเป็นว่านะคะเราจะไม่เปิดเผยใดๆเนาะแต่ก็ขอบคุณน้องนะคะที่มาเขียนคอมเมนต์จริงๆมันมีข้อมูลมากกว่านี้นะสำหรับบุคคลผู้มีวีซ่านะคะเอาเคสที่หนักสุดแล้วกันเนาะ วีซ่าที่มีปัญหามากที่สุดนะคะคือ E8 วีซ่าการเกษตรตามฤดูกาลที่วีซ่าแต่งงาน F6 เนี่ยสามารถเอาญาติเข้ามาทำงานได้แต่วีซ่าตัวนี้ข้อจะบอกว่า คือคุณไม่สามารถย้ายงานได้และถ้าเกิดว่านายจ้างไม่ต่อสัญญาจ้างให้นะคุณก็ไม่สามารถที่จะได้วีซ่าอีกก็เหมือนกับการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะในตัวของตัววีซ่า E8 ในเรื่องของการดำเนินการเอกสารสุดและวีซ่าเนี่ยมันได้แค่ 5-8 เดือนทีนี้พอนายจ้างนะคะ พืชผลการเกษตรของเขาเนี่ยไม่ทำต่อนะคะเขาก็ต่อสัญญาจ้างไม่ได้ไปหานายจ้างใหม่ก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่ทุกนายจ้างนะจะมีคุณสมบัติเชิญนะคะนายจ้างไหนโดนขึ้นแบ็คลิสต์เคยจ้างแรงงานผีน้อยแล้วถูกจับเนี่ยโดนขึ้นแบ็คลิสต์นะคะไม่สามารถจ้างแรงงานต่างชาติได้เขาก็รับนะคะวีซ่า E8 ไม่ได้ทีเนี้ยมันจึงเกิดปัญหาว่าในเมื่อญาติเข้ามาด้วยตัว E8 แล้วนะคะต่อสัญญาจ้างไม่ได้ทำวีซ่ากลับมาอีกก็ไม่ได้นะคะญาตินะคะตัดสินใจหนีเลยค่ะเป็นญาติกันกับผู้ถือวีซ่าแต่งงาน F6 นะคะผลปรากฏว่าน้อง F6 เนี่ยทักเข้ามาปรึกษามาดาไม่ใช่เคสเดียวนะหลายเคสนะคะในกรณีแบบนี้บอกว่าเชิญญาติเข้ามาแล้วญาติหนีนะคะแล้วตม.เนี่ยโทรไปตามนะคะเพราะว่าเช็คแล้วข้อมูลว่าอ้าววีซ่าหมดแล้วนะทำไมยังไม่กลับสักทีก็โทรตามเลยค่ะผู้ถือวีซ่า F6 นะคะบอกว่าถ้าคุณไม่เอาญาติของคุณเนี่ยเดินทางกลับออกนอกประเทศคุณจะไม่สามารถต่อวีซ่าได้ดังนั้น ตม.ให้ deadline เลยค่ะ จงพาญาติของคุณกลับออกไปก่อนที่ปัญหานั้นจะเกิดกับคุณนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าทักเข้ามาปรึกษาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในส่วนของตัว E8 เนาะเอาเป็นว่านะคะ ใครที่มีญาติที่เขาอุตส่าห์เชิญเข้ามาแล้วเนาะอย่าทำให้เขาเดือดร้อนเลย และถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะคะที่ถือ F5 F6 แล้วน้องจะเอาญาติเข้ามาเนี่ยมาดามจะบอกเลยค่ะว่าศึกษากันดีๆนะ ถ้าเกิดว่า มันไม่คุ้มอ่ะไม่ต้องทำตั้งแต่แรกไม่ต้องเชิญ ดีกว่า เพราะถ้ามาแล้วนายจ้างไม่ดีนายจ้างจ่ายเงินไม่ตรงนะคะ กว่าจะฟ้องร้องกว่าจะเรียกร้องนะคะ มันก็ยากอีกเปลี่ยนนายจ้างก็ไม่ได้นะคะ อะไรแบบนี้คือปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นการรับรองใครเข้าประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็น KETA หรือเชิญมาเยี่ยม เชิญมาเที่ยวนะคะ หรือเขาเข้ามาแล้วนะคะ แล้วคุณรับโทรศัพท์จากตม.หรือเขายื่นเอกสารให้กับตม.นะคะ หรือแค่บันทึกลงในระบบว่าบุคคลคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเขาลง KETA มานะคะ คุณเป็นผู้รับรองรับผิดชอบเขาทุกอย่างถูกบันทึกลงระบบตม.ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ บุคคลคนนั้นถูกจับหรือ over visa ผู้ที่เชิญเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือผู้มีวีซ่ามีผลกระทบทันทียุคนี้นะคะ อย่ารับรองใครเข้าประเทศถ้าไม่มั่นใจมากพอว่าบุคคลคนนั้นจะกลับออกตามกำหนดนะคะ หรือทางที่ดีถ้า คิดว่านะคะไม่มั่นใจเลยเผื่อเขาจะมาโดดวีซ่าหรือจะมาแอบทำงาน แม้วีซ่ายังไม่หมดนะเข้ามาด้วยตัว KETA มีอายุการใช้งานนะคะ ทีละ 90 วันเนาะแต่ว่าเขาไปแอบทำงานก่อนนะคะ เข้ามาได้ 7 วันแล้วไปแอบทำงานอย่างเงี้ยพอถูกจับปุ๊บนะคะ เด้งไปถึงผู้มีวีซ่านะเขาจะไม่สามารถต่อวีซ่าให้นะ เพราะถือว่าคุณเนี่ย สนับสนุนให้คนเข้ามาทำผิดกฎหมายนะคะทำให้ประเทศเนี่ยเสียหายเพราะว่าเขากำลังต้องการที่จะปราบปรามเรื่องนี้อยู่เนาะดังนั้นมาดามเตือนไว้นะคะ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ ใครที่อยากมาทำงานเกาหลีนะมาดามแนะนำว่าให้ไปสอบมากับกรมแรงงาน แต่ถ้าจะเข้ามาด้วยวิธีการที่มีคนเชิญเข้ามาเนี่ยอย่าทำให้เขาเดือดร้อนเลยค่ะ ยังไงก็ควรที่จะกลับออกไปตามกำหนดนะคะ ถ้าจะทำอะไรก็ตามอ่ะอย่าทำให้มีผลกระทบเดือดร้อนถึงคนอื่นเนาะอันนี้มาดามฝากเตือนเนาะส่วนใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวก็ยังต้องลง KETA นะคะ ใครอยากยื่นวีซ่า แต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลี อันนี้เป็นงานหลักของมาดามมาดามรับทำใครสนใจก็ทักมาที่ Contact Profile ของมาดามได้เลยค่ะ